5 วิธีฟื้นฟูสายตาพร่ามัวมีอะไรบ้าง ไปฟังกันครับ โดยเฉพาะข้อที่ 5 ห้ามพลาดเด็ดขาด ข้อที่ 1 พักสายตาใช้เทคนิค 20 3 ตัว 20 ตัวแรกการเล่นมือถือทุก 20 นาที พักสายตา มองออกไปไกลๆประมาณ 20 ฟุต นับถอยหลัง 20 วิ ช่วยลดความเมื่อยล้าในตาจากการที่เราจ้องหน้าจอนานๆ ข้อที่ 2 ประคบตาด้วยน้ำอุ่น ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงดวงตาได้ดี ช่วยลดความตึงเครียดของดวงตา 3 ปรับแสงหน้าจอให้บาลานซ์กับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ปัจจุบัน อย่างเช่นเวลาที่เราเล่นมือถือในห้องควรเปิดไฟไว้นะครับ ให้มันบาลานซ์กับหน้าจอมือถือของเราให้ได้มากที่สุด 4 ออกกำลังกายตาเบาๆ จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อตา ลดอาการตาแห้ง และข้อที่ 5 บำรุงสายตาด้วยวิตามินอาหารที่จำเป็นต่อสายตา อย่างเช่นผักใบเขียว คะน้า ผักบุ้ง ตำลึง ผักโขม เป็นหลัก หรือจะเป็นวิตามินอาหารเสริมสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดตา อาการตาพร่ามัวได้ครับ ใครกำลังมีปัญหาสายตาอยู่ อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เพราะจะทำให้เราสูญเสียการมองเห็นไปในที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่เราห่วงใยด้วยนะครับ สวัสดีครับ